ค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่กับช่องตีโน่สามแปดแปดสามวันนี้เรามีสมาชิกตั้งสี่คนมีเบสพี่สตางค์แล้วก็โนอานะครับ รวมเราด้วยเย้ <laughs> วันนี้เรามี
เขาหา
skin เยอะมาก
อาช่วยด้วยช่วยด้ว
แต่ทำไมตอนนี้ skin เบส
ย
bug skin เบส bug
ช่วยด้วยซอมบี้ลุงมาฆ่าด้วยช่วยด้วยเราไปจองเวรจองกรรมให้กับเขา
มันมืดมันมืด
เอ้ยพี่สตางค์อย่าตายนะ เจอถังลาวาพิฆาตหน่อยเป็นไง
เดี๋ยวข้าใครก็ได้ช่วย
ไปไปไป
แก
โอ้ย
ขอบคุณมากอ้าขอบคุณมาก อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยแกบุ๋ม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 เอฟ
เรียบร้อยแล้วตายแล้ว ใคร ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบกกันแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปยังไงอะ
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
ฮะ มอดอะไรนะ
ต้นไม้สักต้นก็ยังไม่มีเลย
เรา มันมี เราตัดกันไปหมดแล้ว เดี๋ยว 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 teleport ขึ้นไปก่อน เดี๋ยว teleport ขึ้นไปก่อน อ้าว พี่ตะตังผมจะ teleport ขึ้นไปด้านบนระวังน้องเขียว
ด้วยใครตรงนั้นน่ะข้างหลังอ่ะ skin สตีฟอ่ะรอด้วย
เอาเลย
รอบนี้โหดกว่า ว้าย เรียบร้อย
โดนปลาไทยแดนใส่
ฮะ โดนปลาอะไรอะ
โดนปลาไทยแดนใส่
เหรอ ฮะ
เออ
ไม่มี
เราตัดไปหมดแล้ว
พี่โน่บกอยู่ตรงไหน
โอ้ย อ่ะ
ไม่มีบกเลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบกกันเพื่อไปการประหยัดเวลาเราไปเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราถึงบกแล้ว เดี๋ยวเราจะ teleport ทุกคนมานะ
teleport เลย
พี่ตะตัง
ทีมนั้นจะ save บนบก
S A
อยู่นี่แล้วไม่ต้อง
S P มา
ตรงนี้แล้วไม่ต้องทีพี
เอาเลยเอาเลย
เบสทำคำสั่งของพังอีกแล้ว
โอ้ตรงนี้มีต้นไม้ โอ้กำลังย่างเนื้ออยู่เหรอ
อันนั้นน่ะที่อยู่ของเขา มาให้หมดเลย มา แล้วนี่แหละที่อยู่ของเขานี่คือที่ปิ้งน้ำ เอ้ยไม่ใช่ที่ปิ้งหรอก
ต้ม
ใช่ที่ต้มน้ำ เราจะต้องกรองน้ำแล้วกินน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราระหว่างนี้เราต้มน้ำรอก็แล้วกัน ต้มน้ำรอควันขึ้นเออ ควันขึ้นแล้ว
พี่โน่มีถ่านไหม
มีมีมีอันเดียว มีอันเดียวถ่านอ่ะ เอาคนแก่มา สร้างไอ้นี่กัน ทำไมมาดูวุ่นวายแปลกๆจังเลยเนาะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงรอก่อน
เออตรงนี้แหละที่เราอยู่กันแล้วเรา
ทำยังไงอ่ะ
ฮะ
หยุดหยุดหยุดนะไอ้เจ้าของสกปรก
เบสหิวน้ำไหม
ดีเจสกปรก
หลอดน้ำเบสอยู่เท่าไหร่อ่ะ
เราเจอแหล่งอาหารแล้วสาหร่ายทะเล
เออ
ของหน่อยเนื้อ
เอ้ยเบสดูนี่มีอาหารใหม่เพียบเลยมีอาหารใหม่เพิ่มขึ้นเยอะเลย มีอาหารทะเลเพิ่มขึ้นเยอะเลยเนาะเบสเนาะ
พ่อแม่เขามาดู
ดองเบสเดี๋ยวเราจะไปฆ่าปลาหมึก
นั่งฝั่งนี้เนี่ย
ฮะเดี๋ยวไปครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปฆ่าปลาหมึกกันเราจะได้เนื้อปลาหมึก
ปิ้งได้เหรอ
ปิ้งได้
ปิ้งได้จริง เฮ้ยอย่าพี่สตันอย่าตีพี่เบส
ไปนั่งนู่นมานั่งนี่
นน เฮ้ยจะปลาช่อน ปลาช่อน
อ่ะฮะ
จะปลาช่อนปลาช่อนมาให้ฉันกินซะดีๆ
ขาไปทางนู้น
โอ้ โอ้จะตายจะตาย
ขาไปทางนู้น
เออได้ปลาช่อนมาละจะตายแล้ว อย่าตายนะเอ้ยไม่ทัน
เจ็บตัวขึ้นมา
เออขอ teleport ไปหน่อยนะ อัดอยู่สิอัดอยู่ตลอดเนี่ย เออมีใครหิวน้ำบ้างมีใครหิวน้ำบ้างมีใครหิวน้ำบ้าง ต้องหลอดน้ำอ่ะ
น้อยยังไม่หิวยังไม่หิว
เออเดี๋ยวเก็บของหน่อยนะ
มันมีบล็อกหินแข็งเยอะมาก
ใครจะเอาดาบบ้างเดี๋ยวจะคราฟดาบให้
น้อยหนูอ่ะ
เอาดาบนี่ไป
จับอะไรจับอะไร ว้าว
เอาไปเอาไปแบ่งคนอื่นด้วยนะ
นะฮะ
อ่าดาบใหม่เอาไป
ขอดาบใหม่
คนละหนึ่งอันคนละหนึ่งอัน ดาบใหม่คนละหนึ่งอัน ผมมีดาบตีโหดมากอันเนี้ยโหดเอ้ยอันนั้น damage เท่าไหร่อ่ะอันนี้ damage เจ็ด
ขวานขวานต้องการขวานด่วนเลย
อ้าวขวานเอาไป
ไหน
เออจริงด้วยเรามีมดไอ้นั่นด้วยนะ
นี่เลยพี่เบสก็เกิน
เก็บของหน่อยก็แล้วกันวันนี้เรามาเล่นกันตั้งสี่คนนะสนุกมากเลย มีใครจะเอาชุดเกราะลาพีชบ้าง
น้องไม่เอาน้องไม่เอา
เบสเอาชุดเกราะลาพีชไหม
น้องชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
เบสเอาชุดเกราะลาพีชไหม เอาชุดเกราะลาพีชไหมเบส อ่ะเบสเอาไปชุดเกราะลาพีช เบสชุดเกราะลาพีชเบส เบส B E S T น้องเขียวเกิดต่อหน้าต่อตาเลยอันนี้แหละ ลบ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  เรียบร้อยระวังแม่มดนะ เรียบร้อย เออใช่จะตายแล้วระวัง creeper แปะท็อตให้ลวแปะท็อตรอบเกาะเลยทุกคนตอนนี้พวกเราต้องแปะท็อตรอบเกาะเลยเพราะว่า monster เกิดต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ นี่เรามีไฟไฟถือข้างซ้ายได้ด้วยนะเบส creeper มา ขอบคุณมากพี่สตังค์ แปะไฟรอบเกาะเกาะเลย แปะ แปะ แปะไฟ แปะไฟ แปะ แปะ แปะรอบๆเกาะเลย แปะให้หมดเลย ไฟอะแปะให้หมดรอบเกาะเลย
สาหร่ายก็ไม่ทุกคนทุกคนได้นะ ขอบคุณพี่เบสนะที่ทำให้หนูดำรงชีวิตได้หนูเกือบตายเออหนูหนูตาย
ตอนนี้แปะไฟรอบเกาะ
แลกกับสาหร่ายห้าสิบเอ็ดอันนะ
ทุกคนระวังตอนนี้ ระวังตอนนี้ เอื้อตาย ขอ teleport ไปหน่อยนะ
ตกหนักมากเลยอะ
ใช่ ถ้ามีเตียงก็น่าจะดีนะเนี่ย
ใช่ใช่
เออ แปะไฟ แปะ แปะไฟให้หมดเลยตอนนี้เราจะแปะไฟกัน แหล่งอาหารที่มีเยอะที่สุดในตอนนี้ก็คือปลา เรามีปลาเยอะที่สุดเลยตอนนี้อาหารน่ะ แล้วเราสามารถเอาปลามาทำอาหารต่างๆได้เป็นมอสซีฟู้ด
ผ่านไม้กับไม้ ผ่านไม้กับไม้
ตอนนี้แปะท็อตรอบเกาะแล้วสว่างทั้งเกาะแล้วใช่ไหม
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าตอนนี้ เอาขอเบสเบส เบสเบส
พี่เบสพี่ซีโร่เรียก
เอานี่ไป เอานี่ไป ที่เกาะลาพีช มา มี dripstone แต่ไม่รู้ไม่มีไม้อ่ะไม้หมดแล้ว
ผู้ชายน้ำของขึ้นแล้ว
เออเก็บเก็บน้ำเดี๋ยวเก็บน้ำมาไว้นี่
เก็บเลยไม่หิวนะ
กินน้ำก่อน มีใครหิวน้ำบ้าง
ไม่หิวนะ
มีใครหิวน้ำแล้วบ้าง เบสหิวน้ำไหม เบสเอาไม้ไหมเอ้ย เบส เบส เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม เอาน้ำไปน้ำเบส เบส เบสเอาน้ำเบส เบสเอาน้ำ เบสเอาน้ำไปเนี่ย เอายังไม่หิวเหรอ
อ่าฮะ
ไปเดี๋ยวเราลงไปขุดเหมืองกันต่อ
พี่เบสหนูได้แคมป์ไฟอันที่สองมาแล้วหนูปักให้
เฮ้ยใครขุดลงไปแบบนี้เนี่ย
นัวทำไม
ขุดลงไปทำไม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นัว หนูปิ้งสาหร่ายให้แล้ว
โอ้ยมีแต่คนมาแย่งของไม่ไปเกาะอื่นดีกว่า
เฮ้ย ไฟอ่
ไปเมื่อกี้มีแต่คนแกล้งเบสเลย
ผจญภัยไม่ได้ปักหลักอยู่ตรงนี้
เบสเขาจะปรับตายของตกแล้วนะ
ใครขุดดินเนี่ย
โนอานั่นแหละ
มาใช้ pickaxe ขุดนะแต่ทำไมมันเยอะขนาดนี้เลยอะ
เจอแล้วเขาเขาเก็บไปแล้วอันนั้นน่ะ
แค่อยู่ในเหมือง
โอ้ย
กูยังไม่มีต้นอ่อน
อะไรไป อ๋อขอบคุณ
มา นี่ต้นอ่อนอยู่นี่ มาอยู่ก่อนนี่แหละแต่ห้ามแกล้งเบสนะ
เฮ้ยหยุด
ต้องกระติกอีกสองอันน่ะ มีคนโกรธอยู่ในนี้อันหนึ่ง มีคน
เออต้องการกระจกสองอัน
เบสเอาอะไรบ้างจะเอาดาบโหดไหม ดาบตี damage เจ็ด เอาไป
ไม่อยากได้ไม้
ไม้ตัดได้เลย
เอาไปเลยต่อไม้สามที่
เดี๋ยว คาไปนี่ขวานให้ก่อน เอ้ย
โอ้ย รีบเก็บไป
ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับบ้านไม่ไม่อยากจะสร้างบ้าน
ได้เชิญเลย แบ่งกันด้วยใช้กันแบ่งกัน เออเดี๋ยวจะสร้าง
เฮ้ยเอากระจกมาทำไมกระจกมัน
เดี๋ยวเราจะสร้างที่วางเหล็ก ของแบ่งหน่อย
กระจกอยู่อะไรเนี่ย
เราจะสร้างที่วาง
อย่าบอกอย่า
ดาบ เบ๊ะบอกเบ๊ะว่าเราจะสร้างที่วางดาบ
พี่ชายมันจะเอาไปครับแก้วนิสัยอ่ะ
แก้วอะไรอ่ะ
แก้ว
แก้วมันไม่ได้กินแบบนั้น แก้วน้ำมันไม่ได้กินแบบนั้นโนอาเป็นอะไรกันนักหนาของโนอาเนี่ยฮะ ตอนนี้เราได้ไอ้นี่มาแล้ว
โหวิ่ง
แล้วเราก็ได้ trident แบบโหด
จีโน่
ฮะ เอออ่ะ
เฮ้ย
มีแค่ห้าอัน
สาหร่ายทะเลของเราสาหร่ายทะเลของเราอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่มีใครรู้ ในนี้อ้ออยู่นี่ เดี๋ยวเราจะไปล่าตามล่าหาอาหารให้เอ้ยใครขุดลงไปเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวเรา เอ้ย เรามา เรามา save spawn point กัน เออ save ก่อน อ่ะ เรา save เรียบร้อยละ เออ เดี๋ยวให้ทุกคนเป็น king ก่อน
ไม่ได้สิแล้วก็ชี้มันเกิดไม่ช่วยเลยนะ เอาลงมาช่วยด้วยทีพีไปเดี๋ยวนี้จีโน่
เบส ที พี มาเลย เขา set spawn point กับพี่สตางค์ จะลงไปในเหมืองกันนะ เดี๋ยวเราจะขุดลงไปเรื่อยๆเลย มาช่วยกันขุดหน่อย เอ้าไม่มี pickaxe แล้วอะ คือทำไมมันดูวุ่นวายมันทำไมยังมันดูวุ่นวายแปลกๆ แต่ก็สนุกดีเนาะ
อือหือ
ได้เล่นกันตั้งสี่คนน่ะ
ใช่นานๆทีก็ได้เล่น
สนุกมากเลยอะแล้วก็พี่สตันจะได้ลงคลิปอย่างเงี้ยเป็นคลิปแรก
ใช่
อะไร อะไร
มาดู
แป๊บนึงนะ เขาจะกระโดดลงไป เอ้า โอ้ ไม่โดนอ่ะ โอ้ยเกือบตาย ลงมาเลยทุกคนลงมา
อ่ะ My Dream House บ้านเพื่อฝัน
ตีโน่ give torch ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าเรามีเหมืองเยอะเดี๋ยวเราจะลงมาขุดอีนี่ให้เออลืมอีนี่เลย ลืมเอา pickaxe อะลืมเอา pickaxe มาเบส
ตรงนี้ขุดได้ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ขุดได้ทุกอย่าง diamond ก็ขุดได้เขาเจอ diamond แค่หนึ่งเม็ดเอง
เออไม่เห็นอยู่ในกล่อง
ใช่
เราไม่เห็นในสูตร craft แล้วนะที่สามารถ craft ได้ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเราจะไป Nether กันตรงนี้เราจำได้ว่าเราเคยมา
ถุงที่เอาไว้ดื่มน้ำอยู่ไหนอ่ะ
เอ่ออยู่กับพี่มาเอาซีทีพีมา teleport มาพี่
หมายถึงมันครับยังไง
ต้องใช้หนังอะ
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่อันไหน เราจะดูสูตรการสร้าง โอเค อยู่ในนี้นะ
ไม่แน่ใจดูก่อนดูก่อน
หยุด
เดี๋ยวมานะตีโน่เดี๋ยวพี่มาพี่ขอไปเอา
ได้ได้ได้ เอ้ยได้สลามมาหนึ่งอันสลามตาย
แหลกจังเลยอ่ะ แหลกเหมือนกัน ลูกค้าไปเทียมไม่ได้เลยเลย
วันนี้ถือว่าสนุกมากเลยนะ
เต็มเลยของเต็มตัว
ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็กด add ชื่อตีโน่สามแปดแปดสามมาก็เขียนว่าตีโน่ T I N O แล้วก็เขียนสามแปดแปดสาม
ตีโน่ถ้าเล่นแบบนี้เสร็จแล้วเล่นแบบเบสบ้างนะ
แรกอะ
หาเบสอะไรนะ
ถ้าเล่นเสร็จแล้วเล่นแบบเบสบ้างนะ
แต่เราจะไม่ถ่ายแบบเบสนะนะ
เฮ้ย
ไม่จะเล่น
ของเราหายไปไหนสแลบบ้า
มันมีคนอื่นขโมยไปหรือเปล่า
สแลบนวลมันเพิ่งอยู่ในโต๊ะครับเองนะ
โอ้ยเจ็บ มันล่วงมันล่วงของล่วงของล่วง
ขอ
พี่สตังค์พี่สตังค์
เอายังไงอ่ะ
ขอดิ
ฮะ น้อยอย่าโมโหแซ่
ครับ teleport
สแลบบ้า
เอง
ขอสแลบดิ
เฮ้ยใครก็ได้ teleport มาหน่อย
นะ
เอ้ย
ใครก็ได้ teleport มาหน่อย
สตังคนเดียวเลยอะ
ใครก็ได้ teleport มาหน่อย
หนูขอของดิ
อะ
พี่โน่พี่ได้ของเอาดาบมายังไง
ดาบยังไงอะ ก็กดไป ก็กดไป หักเลยนี่เขามีดาบอ่ะ ใช่กดทีเดียว แต่ว่าถ้าเป็นดาบพิเศษแบบนี้มันจะใส่ไม่ได้ แม้แต่มันจะเป็นมอดเดียวกันก็ตาม มันจำได้ว่าดาบ
ไม่อยากได้ดาบอุปกรณ์ประจำตัวของไม่มีขวาน
เออได้เอานี่ไป lapis แล้วก็ stick อ่ะ lapis กับ stick
สีแง่งอ่ะ
ถึงแง่ยังไงอ่ะ
แบบมันมีสองด้านอ่ะ เดี๋ยวเขาสักปีสองล้าน
อยากได้ขวานสองด้านเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะ
นี่นี่เดี๋ยว
เฮ้ยมันเยอะมากเลยเนี่ยต้องใช้บล็อก lapis lazuli ต้องสองบล็อกอ่ะ ก็ได้อ่ะอ่ะ ได้มาบล็อกเดียวเฉยเลย ก็ต้องเป็นดาบขวาน lapis lazuli ใช่ไหมมาขอ craft ให้แล้วนะ ก็เราจะ craft ให้
ไม่ใช่อยากได้ขวานแบบสองด้านอ่ะ
ขวานสองด้านสีฟ้าไหม diamond แพงเกิน netherite ก็แพงเอ้ย netherite ก็แพง
แรกว่า เอ้ย ของหายเฉย เหมือนยังไม่ได้คราฟเลยอ่ะ
อะไรเบส ได้ได้ได้ออกแล้วค่อยเข้าใหม่
ของนี่ไง
อ่า
พี่สงสัยนะเฟซปิดโปรไฟล์
เอออย่าตีนี่ขวานใครจะเอาขวาน ฮะ มีคนขุด มีคนขุดกอง ใครขุดละเนี่ย
มาเล่นแบบนี้นะ ไปศูนย์ศูนย์มาเล่นแบบนี้นะ
น่าจะยัง เออได้กล่องมาแล้วสองอันพอดีเลย อ่ามาวางตรงนี้หลังนี้ ตึบตึบ เก็บเก็บเก็บทายอยู่สิ ตอนนี้เรามีอัญมณีตั้งเยอะแยะใครจะคราฟอะไรคราฟได้เลยนะอยู่ในกล่อง เอ้ยมีหนังอีกสองอัน คือมันต้องใช้หนังกับสตริงเนาะอ่ะ
ออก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 
เออตอนนี้เราจะเก็บของให้โล่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องโล่งมาก เออได้ใส่เลยแล้วแต่ ไม่เรายังถ่ายกันอยู่เรายังถ่ายกันอยู่ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว
นี่จบไหม
ตอนนี้น่าจะไม่พอแล้วล่ะพี่สตางค์ พี่สตางค์ตอนนี้จะไม่พอแล้วกล่องอ่ะ พี่สตางค์ครับกล่องใหม่ด้วย เฮ้ยใครอยู่ตรงกลางนั่นน่ะ บ้านใครอ่ะมา
เข้าบ้านพวกเราไง
โอเคนะมันดูแปลกๆ
ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้บ้านชั่วคราว
อ๋อชั่วคราวชั่วคราว กันฝนได้
มันหลบฝนเผื่อฟ้าผ่า เฮ้ย ใต้ดิน
เออดี พร้อมแล้วพี่สตังค์ ผมพร้อมจะไปนรกแล้ว ตอนนี้ผมอยากจะเจอประตูนรกเอ้ย ตอนนี้ผมอยากจะเจอลาวาจำนวนมาก เฮ้ยช่วยด้วย จะตาย
พี่โน่เข้าใจใช่ไหมสิบสองไอ้สิบเอ็ดแล้วเล่นกับ ไม่ไม่เอาตังค์เหมือนกันใช่ไหมไม่ได้เหนื่อย
พี่สตังค์รอด้วยมา เดี๋ยวผมจะขี่เรือไปสำรวจนะพี่สตังค์เดี๋ยวผมมา
อยากมีไฟค้าเป็นของฉันยังอ่ะ iPad แปดสิบเปอร์เซ็นต์
บอกเบสว่ามันมี Minecraft ในมันมี Minecraft ฟรีในมือถือ
ใช่
เอาเอาไม่เอา
และเหมือน Minecraft แท้ด้วยนะ เหมือนแบบลูกปากกาเล่นกับเพื่อนได้ แต่ใส่ mod ใส่ใส่ texture ได้
ได้เพื่อนซาลี่ แล้วเมื่อไหร่จะเล่นของเบส
ก็ยังถ่ายอยู่ตอนนี้
เบสใส่มอดไม่มีปุ่มเข้าไปให้ไหม ใส่มอดนี้ไป มอดนี้ มอดที่เต็มไปด้วยสัตว์ แล้วก็มอดเฟอร์นิเจอร์ มอดรถ มอดปุ่ม มอด story
ดูดูดูมันมีมอสปุ่มด้วย
มอด มอด นรกมอดอาหารก็ใส่มอดไป
เดี๋ยวพี่สตังค์เดี๋ยวผมจะไป หาตามหาพื้นที่ต่างๆนะ ตอนนี้ผมเล ผมเลเวลสิบแปด เอ้ยเจออะไรอ่ะ ใช่หรือเปล่าวะ
ตายของตก ตายของตกนะ
ทำไมผมไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่สตังค์พูดอะไรเลยอ่ะ
โน่เล่นแบบนี้ได้ยัง
ยัง
ไม่พอแล้วพอแล้วพี่ตัง ของมันเยอะไป พอแล้ว เดี๋ยวฟ้าผ่าบ้านแล้วก็พังกันพอดีหลุมใหญ่หลุมใหญ่ขนาดเนี้ย
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง Enderman
ใช่
ตอนนี้เรากำลังบุกสู้กับฉลามนู่นน่ะฉลามจริง
ฉลามเคยที่มีผู้ชาย
อ้าวโอ้ยโอ้โห โดนแมงกะพรุนพิษกัด บันเทิงกับชีวิตละนี้ก่อน หนูอาช่วยพี่ด้วย โดนแมงกะพรุนพิษกัด
ฉลามเกยตื้นพี่ชายเมื่อกี้ฉลามเกยตื้นใช่ไหม
อ่า
ช่วยเลย
ฉลามเพียบเลยอะ
โอ้ยทำไมมัน
ระวังแมงดาทะเลพิษ ไม่ใช่ไอ้นั่น พี่สตางค์
เฮ้ยพี่ชายปลา
ฮะ
ไอ้เจ้าปลามันมีปลาตัวนึงโจมตีซอมบี้น้ำด้วยอะดูดิ
อ่า
ได้ยินเสียงซอมบี้น้ำเจ็บป่ะ มันมีปลามันโจมตีอะ
ได้ยิน มีใครอยู่บ้าง ตพี่สตางค์ บอกเลยว่าตอนเนี้ยไอ้นั่นบุก ฉลามบุกพี่ ฉลาม
เฮ้ยระวัง
ไม่รู้อยู่กับหนูอาพี่สตางค์ฉลามบุกมาช่วยข้าก่อน นั่นฉลามเพียบเลยน่ะ พี่สตางค์ฉลามบุกช่วยด้วย
บ้านใต้ดิน
ไม่ใช่นิดนิดด้วยนะ
หนูไม่ได้อยู่บ้าน ยังยังยังมันยังไม่ขึ้นเลย
โอ้ยเจ็บ
มันยังไม่ขึ้นเลย เตียงอยู่ในบ้านแล้วนะ
อืมเรียบร้อย
เตียงอยู่ในบ้านใต้ดินโอเคไหม
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วเบสตอนนี้อาหารเพียบแต่ตอนนี้ระวัง
ใช่พี่เบสเข้าได้แล้ว
ระวังฉลามตอนนี้ฉลามเพียบเลยอุ้ย
จอยในเกมแล้ว
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยจะตายแล้วเออปลาหมึกสักตัวหนึ่งปลาหมึก
เราไม่ช่วยมาไปในเรื่อง พี่สตัง
ฮะ
พี่สตังเข้า
ขอโทษครับ
Nether กัน
เบสมาดูนี่
เข้า Nether กัน
เบสเบส บอกเบสให้หน่อย
พี่เบสพี่ติโน่เรียก
เบส มาดูนี่มาดูนี่ตรงนี้ ตรงนี้ตามมาโน่นตรงโน้นฉลามบุก
เว้เว้เว้อัวมาดาดาดาให้ดู
อุ้ย
ไม่รู้ ฮะ อะขอบคุณมาก
เบฟ
อันนี้เป็นบังเกอร์นะ
มันไม่ได้กากนะ
เอ้ยไม่ใช่อันเนี้ยที่พี่สตังค์ทำเนี่ยมันเป็นบังเกอร์นะโอเคไหม
ไปสร้างแอปเปิลทองนั่นก่อนไปสร้างแอปเปิลหน่อยอ่าแอปเปิลมาแล้วก็อัญมณี
เดี๋ยวบ้านของ
<laughs> มาแอปเปิลมาเออแอปเปิล lapis เออมาเลยรู้สิว่ามันจะโหดแค่ไหน อู้แอปเปิล lapis มี night vision ด้วย เดี๋ยวครับแอปเปิล lapis ให้คนอื่นก่อน ขอบคุณมาก เฮ้ยนี่ไงมีแอปเปิลเดี๋ยวจะลอง craft แอปเปิลนี้ดูนะ
สุดยอดไหมอ่ะไม่ใส่หมวกแต่ใส่ฉลามเรียบร้อยแล้ว
สุดยอด มีอะชีสสร้างไงอะชีสทำไงอะ
แต่ทำไมเป็นว่ายน้ำช้าจัง เอ้ยอย่าดิ
ถ้าเบสหิวน้ำมันจะว่ายน้ำช้าเบส
ขอน้ำหน่อ ขอถุงน้
เอาไปอะน้ำน้ำน้ำโยนให้อยู่น่ะตรงนู้น เอ้ยเหลืออีกอันเดียวอะ redstone เออนี่ไงตั้งยี่สิบหกอันใครจะเอาไอ้นี่ redstone บ้างปักปัก
ำนอนต้องการขี้ผึ้งกับไอ้เจ้านั่นน่ะ
อ่ะ เอาไป
ยายแมงมุม มีขี้ผึ้งไหม
อ่ะไปนู่นนู่นนู่น อ่ะ pickaxe มา ใช่เดี๋ยวเราเข้า Nether ไปเอาเฮ้ย creeper บึ้ม
เย่บางทีที่ตังทำเลย
เราเข้า Nether แล้วนะทุกคน เออก็แหลกบางที ฮะ ขอเข้า Nether มาเฉยแล้ว
เด็กตังไม่เอาจาก crafting table ไม่ได้ฆ่าเมสเลย
ฆ่าแล้ว
ฆ่าแล้ว
พูดพร้อมกันเลยฆ่าแล้ว
เฮ้ยดวง โชคดีที่ยังมีเอฟเฟกต์ยากันไฟ
ลงลาวาไม่
ใช่ใช่ดวงลาวาไม่เป็นไรเอ้ย
ไม่กดอันนั้นไม่ได้ อ่ะนี่สตาร์ไม่ได้
อุ้ยน่าสงสาร
ขุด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  ขุดเอามาทำชุดเกราะไอ้นี่หน่อย
ไอ้นู่นสิบเอ็ดแล้วเล่นกับเอส โอ้ได้ทำตรงหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราเก็บ เอ้ย netherrack เอ้ย เดี๋ยวเราเก็บไอ้เจ้านี่ก่อน
Netherrack เป็นความ Netherrack เป็นบล็อกแห่งความโชคร้ายเพราะว่ามันแหลกแหลกแหลกมันบ้าน netherrack
โอ้ยจะตายอย่าเข้ามาเออ
ไม่มีฮะ
มีมียังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวค่อยไปเข้า เอ้ยอย่าตีอย่าตี
ขอบคุณมาก ใครก็ได้เผาพี่ดอกไม่เข้าไหมคะไม่
ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ มีใครมีไม้บ้างเออนี่ไงไม้เดี๋ยวเราจะสร้าง ดะเดี๋ยวเราจะสร้างชุดเกราะ เตรียมสร้างชุดเกราะไอ้นี่เลย ชุดเกราะนี้กันไฟ มา เอ้าไม่เห็นกันไฟ ไม่ได้ยิน
แล้วเราได้ยินอยู่เราได้ยิน เบนเข้าไหมคะไม่ได้
ไม่รู
โอ๊ยพี่จะตามทางบ้านหนูทำไม
้ พี่สตังขอรองเท้าหน่อยขอรองเท้าหน่อยพี่สตัง
ใช่ไหม
ขอรองเท้าหน่อย
โอ้ยไม่ครับบ้าบอคนเนี่ย
ขอรองเท้าหน่อยพี่สตัง
ขอให้น้ำระเหย
รองเท้าอะรองเท้า เออขอบขอบคุณมากพี่สตัง คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่ามันนานแล้วสำหรับคลิปเอาชีวิตรอดในบนเกาะบนเกาะ สำหรับเอาชีวิตรอดบนเกาะกลางทะเลก็จบไปแค่นี้แหละครับรอเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชม